สวัสดีค่ะ พบกับช่องสุขศิริ story นะคะ วันนี้ค่ะเราได้ส้มตำนะคะทุกคน อยากกินมาก บอกเลยว่า สวอยอีหลี สวอยค่ะ นี่ก็ไปซื้อมา อยู่ตรงอ่ะร้านขายส้มตำหลังมอเก่ามอมหาสารคามเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเอ็มมากินด้วยกันค่ะ หิวมากๆค่ะ อืม ดูสีสันหน้าตาค่ะทุกคน บอกเลยว่าอร่อยค่ะ ผักวันนี้นะคะ เราได้มาเป็นอ่าสายบัว ไข่ปิ้ง ผักลิ้นฟ้าหรือผักอะไร บ้านฉัน ลิ้นฟ้า อะไรไม่รู้เพกาเออเพกาปลาดุกย่างค่ะ แล้วก็ ผัก อะไรปลาช่อนอะไรไม่รู้ อะไรค่ะ กินบ่อยอยู่แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ แล้วก็อันนี้เป็นผักกระชูดเนาะค่ะผักกระชูดหวงหนังแม่ให้มาตอนที่กลับบ้าน กลับบ้านไปเมื่อวัน เสาร์ที่แล้วนี่นะคะ กลับมาวันจันทร์ แล้วก็มีขนมจีนค่ะทุกคนขนมจีน มาค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย โอ้ยหิว ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้า แซ่บอ่ะ จำเข้าไปเลยค่ะ อืม สะใจแล้ววะ ไข่ปิ้งนะคะ หั่นในแกะ แกะง่ายสุดๆว้าย นี่ค่ะ อืม อืม ฟินเถอะวะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ บอกเลยนะคะว่าร้านนี้แซ่บจริงๆ ตั้งแต่มาอยู่สารคาม วันที่ย้ายหอมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ จะขึ้นปีสี่แล้วนะคะ ก็กินแต่ร้านนี้นะคะส้มตำ <laughs> ขอโทษที่กินคำใหญ่นะคะ แต่มันหิวจริงๆค่ะทุกคน หิวมาก อืม ผักผักกระฉุดบองน้ำค่ะ อืม อืม อ่อนๆแบบนี้นะคะ ทุกคนต้อง น้ำพริกผัดปลากระป๋องโคราชค่ะ บอกเลยว่าเข้ากันสุดๆโอ้ พูดเราอยากคิดถึงบ้าน หิวแกงขี้เหล็กแต่ว่าแกงไม่เป็น อยากให้แม่แกงแต่ว่าแกก็ให้ ต้มไอ้แนวนั้นมาอยู่ค่ะขี้เหล็ก เดี๋ยววันหลังจะแกงลองแกงดู มีอะไรก็สั่งมาเถอะ <laughs> หิวอ่ะ เพกาลิ้นฟ้า อืม กรอบคักคันเด้อต้น มันมีมันมีหื้นหลายนะคะ แล้วก็หวานจ่วยๆ ช่วงติดใจผักอะไร ส้มตำนี่มันต้องกินหลายๆคนเนาะค่ะไม่งั้นสิแซ่บกินคนเดียวมันก็เหงาๆจังนิด แต่ว่าข้างนอกฝนตกค่ะไปไหนไม่ได้ ไปซื้อส้มตำพอดี ขากลับฝนตก <laughs> ก็เลยช้ำไปเลยค่ะทีนี้ ผักอันนี้เนาะค่ะเป็นผักธรรมชาติแม่แก ช่วงนี้น้ำก็โคราชเนาะค่ะมัน มาหลายน้ำเค็ม น้ำเต็มทีนี้ผักกระฉุดมัน มันสูบน้ำนะคะมันสูบน้ำขึ้น มันก็เลยว้องน้ำอย่างใหญ่อย่างน้อยเลยบาดเนี่ย ฉันพอดีกับซบพอดี เลยได้กลับมากินบาดเนี่ยว้ายเข้ากันคันเดิม ซบกับตอนนี้กำลังสวอยแล้ว มือสั่นไปหมดเลย อืม ว้ายแซ่บ มาเด้อค่ะกินข้าวด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน โอ้ยใช้ใช้มือก็ไม่ค่อยเป็นแล้วค่ะ ต้องอยู่ปกติก็อยู่บ้าน ช้อนช้อน ว้า ปูหน้าดอง มีช่วงนึงค่ะทุกคนกินไม่ได้ใจจิขาด โอ้ รถชนเข้าโรงพยาบาล หิวจนจีตายเนาะไปหล่อร้านแม่ค้าจิจักกะจักหรอก ถามว่า ร้านแก เป็นร้านนั่นไหมวะถามแม่แก ว่าเป็นปลาร้าต้มหรือปลาร้าไอ พอเขาบอกปลาร้าต้มเท่านั้นฉันว่าสัตว์เลยเหรอ ลอยล่ะ หิว แซ่บ นี่ค่ะปลาดุก ว้า ตอนนี้หนูซื้อมาสิบบาท นี่ ปูดอง ปูนาดองค่ะ บอกเลยว่าแซ่บ หอม หอม มันมีเข้มเกินไปแล้วก็หวานกำลังหวานๆเข้มๆพอดี นี่แหละค่ะติดใจหลานแก อืม แซ่บ กินน้ำเป็นไงคะ ฮ่า สะใจ เออ ฮะ กินเพื่อหลายน้ำส้มตำหก หกเลยบาทเนี่ย ตายละ โอ้ยเผ็ดคันเด้อ เป็นก็เองไปสั่งเขาเผ็ดได้เลย มีเผ็ดมันมีอร่อย มาแล้วค่ะ เพราะ มากินส้มตำด้วยกัน โอ้ยโอ้ย โอ้ย หืม อืม อร่อยอ่ะ เลอะเลอะเลอะเดี๋ยวนี้ฉันกินข้าวมื้อเดียวกินข้าวมื้อเดียวแต่บ่กินหลาย <laughs> เลยอ้วนอ้วนขึ้นหลายบาดกลับบ้านทีไรให้กับตะทวงโอ๊ยทำไมมึงอ้วนคักขึ้นค่ะกลับบ้านมารอบนี้คืออ้วนคักสบายค่ะอ้าวฉันกินเนาะถ้าฉันไม่กินฉันก็จะพร้อมอยู่ของอันนี้มันก็แซ่บคือกันล่ะค่ะจากแต่ก่อนกินคนโคราชเนาะค่ะกินแบบพวกแบบซุปหน่อไม้ซุปไอ้ซุปมะเขืออะไรพวกนี้ไม่ค่อยเป็นแต่เดี๋ยวนี้หมูพากินค่ะกินได้หมดทุกอย่างขอจะมีให้กินก็มันอร่อยเนาะ <laughs> ตึงในบาทเนี่ยกลับรอบไหนใครก็จะทวงมันอร่อยโอ้ยเผ็ดขนมจีนกับปูดองขออนุญาตพอก <laughs> เขาว่ากำแล้วค่ะแต่ว่ามันอดไม่ไหวไม่กล้ากินหลายเพราะว่าขายังไม่หายดีค่ะแต่ก็หิวอะแม่ก็ตำอร่อยจริงๆค่ะทุกคนตำอร่อยอร่อยยิ่งตอนนั้นเด้อฉันกินตำถั่วแกโอ้เคยค่ะตำกุ้งสดกุ้งไอหรือว่ามีตาลอยระบาดเนี่ยโอ้ยแซ่บเว้ย แต่ก่อนช่วง ที่ว่า ก็บ้านมันมี เป็นโนนเนาะจ้ะนาโนน เขาก็จะพากันไปขุดปูฉันก็ไปขุดกับเขา เอามาแม่ก็มาลาบปูแต่ว่าฉันไม่ชอบกินแต่เอามาต้มกินกับส้มตำนี่โอ้ ตำไหนตำหนึ่งเลย อร่อยเนาะ แต่คนไม่ชอบกินลาบหมูเอ้ยลาบปู <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นลาบลาบหมูลาบงัวนี่ฉันสู้เด้ แต่ว่าลาบปูลาบปลานี่โอ้ เชิงไม่ชอบ เจ้าแม่เจ้าน้องฉันชอบค่ะ โอ้เผ็ด มาค่ะ ขนมจีน ซื้อมาสิบบาท อืม จำชื่อไม่ได้ แต่ชอบเอามาตำกิน มันติดอยู่กับปากเลยไม่จำไม่ได้ โอ้ย เออเนาะ <laughs> สัปดาห์ที่แล้วฉันกลับบ้าน โอ้ยบรรยากาศดีค่ะคันเลยค่ะ กลับบ้าน ฉันมีอยากกลับบ้านค่ะ มันเย็น ฝนตกใหม่ๆ ที่นี่ก็ฟ้าครึ้มไม่มีแดดไม่มีอะไร ดูแม่แกปลูกผัก ขาย ยังว่าตอนนี้มีโครงการใหม่อยู่ที่ปลูกดอกไม้ค่ะ เอาไว้ส่งขายยาม วันพระวันไอ ทางนั้นมันหาดอกบัวยากเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ก็เป็นหมากกำพอดีก็บ้านมี ใบเตยใบอายุ แต่ว่า ตอนนี้ว่ายังไม่ทำดอก รออีกก่อน รอแกตัดหญ้าตัดไอ้ก่อน อันนี้กับกระสวนก็มีแต่ไอ้ สาลี่ มะเขือเปราะ แล้วก็ พริก พริกแดงพริกซุปเปอร์ฮอต ตอนนี้ผักกิ้งก็กำลังงอกใหญ่ ขยายไอ้ มะเขือพวงมะเขือเปราะเพิ่ม แล้วก็ โหระพานางรัก หน้าบ้านก็จะมี อีหลา สะระแหน่เออสะระแหน่ งามๆอยู่หน้าบ้าน ก็ได้ตัดขายเรื่อยแล้วค่ะ ก็ได้ขายตัดขายให้ยาย ยายแก ปรับผักมาขายอยู่บ้านแล้วก็ตลาดเนาะค่ะ นี่ร้านพอดีซบกับร้าน พอดีซบกับแม่แกปลูกผักพอดี ก็ได้ขายแล้วมันก็มีต้องไปซื้อผักกับพี่ไม้แพง จึงก็เลยถูกๆ ใครก็จะมาฝากแกขายอ่ะ แล้วนั่นแต่ก่อนแม่แกปลูกผักบุ้งผักบุ้งจีน ต้นหอมหัวแบ่ง ก็ได้ไปส่งกับพี่ไม้ ว้ายแต่ก่อนขายดีก็ไอ้เนาะ เดี๋ยวแต่พอมาก็ไม่ได้ปลูกอ่ะเดี๋ยวเลยกลับมาปลูกใหม่อีก เห็นว่าปลูกไม่หลายเนี่ยซับ ก็ได้ขายทุกวันก็ วันละร้อยสองร้อยพอได้เป็นค่ากับข้าวดีจังแก เองก็ได้กินด่ะ กินได้ขายได้ เห็นแต่เสียงแบบมีโครงการอย่างหลาย <laughs> บนเจ็บขาเจ็บเอวโอ้ย แต่ก็มีอยู่ดอก ทำเพื่อเขา ปลาดุก ไอ้อย่างมัน ขนมจีนนี่ก็คือ เชิญที่กินไม่หมดดอก ทำนี่แหละชีวิต <laughs> อร่อย มาเด้อค่ะนี่นะกัน เดี๋ยววันหลังมีไอ้กินอีกกี่ท้ายให้ดูแล้ว ฝากเอ็นดูเด็กหน่อยคนนี้เด้อจ้าเพิ่งหัดทำอะไรใหม่ๆเพิ่งกะออกจากเซฟเพิ่งกับของ ถ้าว่าเออมีผิดพลาดประการใดพูดไม่ดีหรือว่ายังไงก็ ขอโทษแล้วก็ อย่าถือสาเด้อจ้า <laughs> เพิ่งหัดทำจริงๆค่ะ มันอากาศมันก็อาจจะแบบ มันชื่อกับพูดกึกกึกกักกักหรือเงืองะจักนิด <laughs> แต่ก็อยากทำ โอ้ เผ็ดกะแซ่บคือกันหยังวะ ยิ่งเผ็ดยิ่งแซ่บ แต่ถ้าพอเห็นนี่แกว่าได้เด้ กินให้เผ็ดสบายลูกมันมีดี นางหลูเจนมันมีดีแต่ว่า มันแซ่บมาก ปลาดุกย่างเป็นอะไรที่เข้ากันกับส้มตำมาก ชอบ โอ้ย <laughs> ซื้อบ้องกัดเหรอ อืม อืม เคี้ยวง่ายดี ไข่ปิ้ง เคี้ยวฟันค่ะ ข้าวเหนียวเนี่ยคือจะกินไม่หมดแล้วค่ะ ขนาดแบบซื้อแค่สิบบาทเอง อืม อ่อนๆกรอบๆ อืม ราดเข้าไป หมับ ชิมเชียงราย เผ็ดเลย กามปู อืม มันแข็ง อืม ฟันแตก เล่มเลยค่ะบาน ปู มันไม่เน่าแล้วค่ะ แต่ว่ามันตัวใหญ่โพด ปูตองปูดองตัว ปูดองตัวนี้หน่อยมันยังกินได้ทั้งตัวค่ะ เค็มๆหวานๆ ขนมจีนคือจะกินให้หมด อืม พริกอะอย่างไร เราสั่งเขาเองเนาะ เอาเผ็ดๆ นี่ก็เชิญจะอิ่มแล้วค่ะทุกคน อร่อยจริง <coughs> เผ็ด โอเคค่ะ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ ฝากพิกัดร้านส้มตำนี่เลยค่ะ ฝากร้านให้แม่แก แกนิสัยดีใจดีมากค่ะ ร้านส้มตำพิกัดอยู่หลังมอเก่ามหาสารคามเนาะค่ะ มีหลายตำมีหลายอย่างเลยค่ะ ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นนึ่ง ไก่ย่าง ปลาดุกย่าง ไก่ทอด ส้มตำก็มีหลายอย่างอร่อยมากค่ะ นัวจริงๆ ไปอุดหนุนแม่แกได้ค่ะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง อร่อยจริงๆค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคลิปต่อๆไปที่หนูจะทำออกมาให้ดูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ